1 2 3 4 5 เช้าวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ 2568 นะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สามเณรไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ มีภัตตาหารเช้าๆ นะครับ เพราะว่าจะได้ไปสอบที่วัดบ่อชะเนงนะครับ สอบนักธรรมชั้นตรีนะครับ ก็เลยเป็นภัตตาหารเบาๆ นะครับ แม่ชีแม่ขาวตลอดครูบาอาจารย์สามเณรมาเตรียมภัตตาหารนะครับ
เอาตัวนั้นออกมาสิ
แต่ละวันก็จะแบบบรรยากาศแบบนี้นะครับ แต่ละท่านแต่ละคนก็สาละวนกับการเตรียมภัตตาหารนะครับ
ทีนี้เก็บอะไรเจ้า
แต่ว่าเป็นข้าวต้มเบาๆ นะครับ นี่แม่ครัวจากบ้านโพนแพงนะครับ เดินมา 3 กิโลเมตรนะครับ นี่หลวงพ่อพรนะครับ ใส่มาแล้วบ่เนี่ย อันนี้ก็เล่นไม่นะ สงสัยจะยังไม่ใส่นะครับเนี่ย ถ้าใส่แล้วจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ แผนกของหวานเสร็จไปแล้วนะครับเนี่ย ไม่รู้ได้อะไรบ้างนะครับ กล้วย
ได้เท่าที่มี
ได้เท่า <laughs> นะครับ สามเณรไข่ตุ๋นนะครับนี่ เป็นตาสอบได้บ่ละมื้อนี้
ได้แน่นอน
ทั้งจักสี่รูปหรือห้ารูป สามเณรที่สอบนำกัน สามเณรสี่รูป พระเดบัดนี้ จำบ่ได้
เรื่องเบิดในห้องมีเก้ารูป
เก้ารูปนะครับ ที่จะสอบนักธรรมชั้นตรีนะครับนี่ วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 บ่ วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 ที่วัดบ่อชะเนงนะครับ ไปฉันเพลที่โน่นนะ เช้าเป็นภัตตาหารเบาๆ นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ คุณแม่สำนะครับ พี่สาวของพระครูสุนทรสุตตานุกูลเดินทางมา 6 กิโลเมตรนะครับ เดิน 3 กับ 3 เป็น 6 นะครับนี่ มาช่วยงานที่โรงครัวนะครับ ส่วนมากจะอายุ 60 ขึ้นทั้งนั้นนะครับนี่ <laughs> นะครับ คนอายุน้อยๆ อยู่ด้านนี้นะครับนี่ เพิ่งจะ 20 ต้นๆ นะครับ ต้นไม้นะครับนี่ <laughs> ภัตตาหารหยังนี่หื้อนี่หื้อ ข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มศรีสงครามนะครับนี่
ข้าวต้มแม่ยง
เอ้า แม่ยงเหมือนคำพระได้แม่ยงนี่เนาะ ข้าวต้มเหมือนคำพระกับวัดทับบ่อศรีสงครามนะครับ อำนาจเจริญกับนครพนมประชันกันนะครับ แต่ว่าความอร่อยจะอยู่ที่ยโสธรนะครับ เอา ความอร่อยอยู่ที่วัดกับบ้านเก่าบ่อนะครับ แต่ผู้มาถ่ายภาพอยู่ยโสธรนะครับ เข้าข้างตัวเองปั๊บเลยนะครับนี่ แม่ครัวคนสวยนะครับ นี่อยู่นี่นะครับนี่ กำลังเฮ็ดอิหยังล่ะนี่
แกะอันเนื้อปลา ก้างปลา
เฮ็ดหยังถวายหลวงตาล่ะนี่
มื้อนี้ทำปลาป่น
นะครับ เนื้อนั้นถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ส่วนก้างนั้นถวายแม่ชีนะครับ โอ้ย แผนกเล็มก้างนะครับนี่ เด้อนะครับ แผนกน้ำปานะบ่นี่ มาต้มบ่นี่
แม่นแล้ว
นี่นะครับนี่ สามเณรบอยนะครับนี่ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ โยมแม่ของสามเณรบอยนี่นะครับ โอนปัจจัยมาสร้างตึกสงฆ์อาพาธนะครับ 1,500 บาทนะครับ อันนี้แผนกผักใส่ข้าวต้มนะครับนี่ 3 วัน 4 วันนี้คงข้าวต้มทุกเช้านะครับ <laughs>
ยังไม่เจ้าภาพเจ้าค่ะ
ยัง
ยังไม่เจ้าภาพให้ก๋วยเตี๋ยวนี่เจ้าค่ะ
อยากมีเจ้าภาพเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ ถ้าไม่งั้นก็คงจะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มนะครับนี่ โอ้ย พูดแบบนี้คนทำก็ไม่มีกำลังใจนะครับ อร่อยที่สุดคือข้าวต้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ยิ่งสายๆ นะครับ ยิ่งอร่อยมากนะครับ
แม่เหนอ แม่เหนอสั่งอันเครื่องก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงมา
เพิ่นสิมาเฮ็ดให้บ่
บ่ ให้ไปสิเฮ็ด แต่ว่าเครื่องบ่ทันได้ครบอยู่ค่ะ
เจ้าของสูตรบ่มาสิแซ่บบ่น้อนะครับ คุณแม่เสนอ คุณพ่อวิชุนะครับ
ได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดี
จากโน้นนะครับ จันทบุรีนะครับ เด้อ เคยไปเยี่ยมครั้งหนึ่งนะครับ สมัยไปเก็บผลไม้นู่นนะครับ สั่งสูตรมาให้แม่ขาวแม่ชีนะครับ เขียนสูตรมาให้อย่างดีเป็นแผนที่นะครับ ใส่
ได้ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าวัตถุดิบไม่ครบอยู่ค่ะ
โอ้ย เด้อนะครับ สงสัยเสียงนี้จะดังไกลถึงจันทบุรีโน่นนะครับ โยมก็อยากให้ฉันก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงนะครับ เมนูเด็ดของวัดตะเคียนทองนะครับ จันทบุรี
อาจารย์ก็สั่งเอาส่งวัตถุดิบมาให้
ส่งวัตถุดิบมาให้
ลูกศิษย์อยู่เรื่อย แต่ไม่ค่อยได้ทำ
หลายอย่างมากประการนะครับ วันดีคืนดีนะครับ จะได้ฉันก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงนะครับ พิเศษ เมนูพิเศษจากจันทบุรีนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านกบอนะครับ เป็นคนทำนะครับ ส่วนจันทบุรีนั้นก็ส่งสูตรมาให้นะครับ เชฟร้อยล้านนะครับ นี่คุณแม่สำนะครับ ปกติถนัดทอดไข่นะครับ <laughs> แต่วันนี้มาหั่นผักนะครับเนี่ย เลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับ เดินตากฝนตากลมมาตั้งแต่โน้นบ้านโพนแพงนะครับ 3 กิโลเมตร
มากเลยอาจารย์
เฮ้อ
หมอกเยอะมากเลยวันนี้
น้ำหมอกลงบ่
ค่ะ ขาว
โอ้ย เซา เซาอันนี้เนี่ยถอน มันตกมาโพดให้นะฝนนะครับ คนจะจัดบุญกฐินก็ลำบากใจนะครับ กลัวฝนจะตกใส่นะครับ
ควันไฟยังอายเลยมื้อนี้
มื้อนี้บ่
แม่น
ปานเมืองสวรรค์ตินี่เนาะ
ขาวจันทร์ผ่าน
ขาวจันทร์ผ่านเลยย่างมา แม่น นะครับ หมอกลงนะครับ คุณแม่สำนะครับ เป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับ ส่วนพระยังไม่ได้ออกจากวัดเลยไม่รู้เลยนะครับนี่ นี่นะครับนี่ คนจะไปหาหมอก็มีนะครับนี่ นี่นะครับ แผนกน้ำปานะนะครับ นำโดยโยมสุทัศน์นี่นะครับ สุทัศน์รูปหล่อนะครับนี่ แล้วก็หลวงพี่แม็กซ์นะครับ สามเณรบอยนะครับ โอ้ย หลายท่านด้วยกันนะครับนี่ อนุญาตถ่ายภาพช่วงเช้าๆ วันนี้ที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ ถวายภัตตาหารเบาๆ เป็นข้าวต้มนะครับ ในช่วงที่ครูบาอาจารย์ไปทำหน้าที่นะครับ สอบนักธรรมนะครับ นักธรรมตรีที่วัดบ่อชะเนงนะครับ ช่วงเช้าเป็นภัตตาหารเบาๆ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ช่วงเพลก็ไปร่วมฉันภัตตาหารนะครับ ที่วัดบ่อชะเนงนะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกๆ ปีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วางแบบแผนไว้นะครับ ช่วงมีงานวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อชะเนงก็เหมือนกันนะครับ ไปช่วยงานกันนะครับ แต่ว่าตอนเช้าๆ ฉันข้าวต้มเบาๆ เบาๆ ก่อนแล้วค่อยไปนะครับ เบาเฉพาะผู้ฉันนะครับ ส่วนผู้ทำไม่ได้เบานะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับ แต่ว่านึ่งข้าวก็ยังมีอยู่นะครับ เสริมนะครับ ไม่รู้เสริมหรือเอาจริงนะครับเนี่ย อีหยังนี่อยู่ในหม้อนี่เหรอ หมูนะครับนี่ ไม่รู้เมนูอะไรบ้างนะครับ แมวสวยเหลือเกินนะครับนี่ <laughs> ผู้ใดอยากได้แมวไปเลี้ยงนะครับนี่ ถ้าไม่ขัดใจใช่ไหมชีนะครับ แมวนะครับ ภัตตาหารเช้าๆ วันนี้นะครับ วันที่ 1 นะครับ ก็เลยมีการตั้งต้นเงินต้นปัจจัยนะครับ ค่าน้ำค่าไฟวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำโดยเศรษฐีแม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตอนนี้มีแต่เศษนะครับ ถียังไม่มีนะครับ <laughs> ถีก็กำลังมาว่ะ นี่นะครับ เศรษฐีนะครับนี่
ถีกำลังเดินถือไม้เท้า
เอี่ยม
จะใส่ 5,000 ว่า
ช่วงนึงนี่มีคนเขากำมือเดียวมัน
ว่าได้มาบอกจริงนะครับ ตอนนั้นไม่ได้มานะ เข้ากรรมนะครับ ให้ปิดวาจานะครับ ไม่ให้พูดให้จาอะไรนะครับ พอออกมาแล้วก็เลยค่อนข้างจะเสียงดังเป็นพิเศษนะครับนี่ คุณแม่ตุ้มจันทารากทองนะครับ เป็นต้นไว้นะครับ จากนั้นแม่ชีแม่ขาวก็สืบทอดมานะครับนี่ คนละล้าน 2 ล้านนะครับนี่
ใครเปิดพัดลมเนี่ย
ยัง
ตักเออใช่ล่ะ
เด้อ วันนี้เมนูเบาๆ นะครับ ภัตตาหารเบาๆ ก่อนที่จะไปร่วมฉันเพลที่วัดบ่อชะเนงนะครับ สอบนักธรรมชั้นตรีนะครับ นี่โยมก็มาช่วยงานนะครับ ตัวแทนของพ่อใหญ่น้อยนะครับนี่นะครับ ลูกสาวนะครับ มาทำหน้าที่แทนนะครับ อันนี้ตัวแทนของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตัวแทนไผตัวแทนมันเนาะ นะครับ แต่มาเต็มตัวแล้วนะครับ เด้อ ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเช้าๆ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
มันบ่ค่อยปานใด
อันใส่ไว้ดนบ่ดี
ครับ
ใส่แต่ยามออกงานบ่
ครับ ก็มันเปลืองถ่าน
มันเปลืองถ่าน
แม่น
นะ จักบาทละค่าหูทิพย์
แผงหนึ่งมัน แต่ว่าผมไปซื้ออยู่หั่นมันแผงละ 80 บาท
80 บาท ถ่านมันบ่หรือหยังมันนี่ เครื่องมันน่ะบ่ 80 บาท
ถ่านมัน
เฉพาะถ่านมัน
ครับ ถ่าน 5 บาทนี่มันก็ คันเฮาใส่ไว้ดน ใส่คันสิเอาเหมือนมื้อยัง มันสิหมดเร็ว ต้องใส่ให้เป็นยาม
โอ้ เลือกใส่เอา เปิดปิดเอา
ต้องหาเวลานะครับ
นี่นะครับ นี่
แบบว่าต้องนั่นแน่
มีปัญหาเรื่องโสตประสาทนะครับ ก็เลยใช้หูทิพย์นะครับ
ใส่ด้านถ่านพระครูอันเขียวได้มันก็สิซื้อ
โอ้ย มันก็ใส่บ่ได้แล้วถ่านเนาะ นะครับ พออายุมากมานะครับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับโสตประสาทและสายตานะครับ โอ้ มีปัญหาทุกอย่างนะครับ อัตภาพร่างกายนะครับ เด้อ